สวัสดีค่ะ มาเจอกับเบลเช่นเคยนะคะ กับการอ่านหนังสือธรรมะในแนวทางการปฏิบัติของหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าซุงค่ะ และเรื่องราวของพระสูตรในวันนี้ก็เป็นพระสูตรที่ 8 นะคะ ยังอยู่ที่ประวัติของพระอินทร์ในตอนที่ 3 ค่ะ ตอน พระอินทร์สงเคราะห์นางสุชาดา สำหรับวันนี้ก็มาพบกับท่านในเรื่องราวของพระอินทร์ต่อไป และขอคุยต่อจะได้ไม่ทำลายเวลาความรู้ของบรรดาท่านพุทธบริษัท มาในตอนนี้ปรากฏว่าตามพระบาลีท่านปรารภถึงว่าพระอินทร์มานั่งนึกถึงนางสุชาดา ว่าภรรยาคนสวยของท่านไปอยู่ที่ไหน ตามพระบาลีก็มีอยู่ว่าภรรยาทั้ง3คน คือนางสุธรรมา นางสุนันทา นางสุจิตรา ต่างคนก็ต่างไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสเทวโลกหมด ไปอยู่ร่วมเรียงเคียงหมอนกับพระอินทร์ตามปกติ ส่วนนางสุชาดานั้นท่านบอกว่าเมื่อถึงเวลาตายจากความเป็นคน เพราะอาศัยความประมาทที่คิดว่าสามีทำอะไรเราก็ได้สิ่งนั้น เมื่อเราทำสิ่งไหนสามีก็ได้สิ่งนั้น นี่เป็นความเข้าใจผิด เพราะการที่จะเป็นบุญเป็นกุศลนี่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชน มันไม่เหมือนกับทำอย่างอื่น อย่างเช่นทำนา ถ้าผัวทำแต่เมียไม่ทำ เมียก็ได้กินด้วย ถ้าเมียทำ ผัวไม่ทำ ผัวก็ได้กินด้วย แต่เรื่องบุญเรื่องกุศลนี่มันเป็นผลทางใจ จะเอาผลตามนั้นไม่ได้ นางสุชาดาเธอคิดผิดไป เธอลืมนึกไปถึงกฎธรรมดาอย่างหนึ่ง นั่นคือ อาหารที่เราจะพิจารณากันได้ อาหารถ้าสามีกิน ภรรยาไม่ได้อิ่มด้วย ภรรยากิน สามีไม่ได้อิ่มด้วย นี่มันเรื่องของภายในกาย ไม่ใช่เรื่องนอกกาย แล้วนางสุชาดาในสมัยนั้น เธอมีความประมาทจนเกินไป คิดว่าสามีทำอะไร เราก็ต้องได้ด้วย เราทำอะไรสามีก็ได้ด้วย และไม่ช่วยเขาทำ เมีย3คนเขาช่วยกันทำด้วยปัญญาของเขา เขาช่วยกันคิดเขาพิจารณา แต่นางสุชาดาแกทะนงตนไม่ยอมทำด้วย เป็นอันว่าพลาดจากจุดของความจริง โดยที่พระอินทร์ท่านมานั่งพิจารณาดูภรรยาของท่านทั้ง4คน ก็ทราบว่าเวลานี้นางสุธรรมาเกิดแล้วในที่ของเราเหมือนกัน นางสุนันทาก็มาแล้ว นางสุจิตราก็มาแล้ว แล้วเวลานี้นางสุชาดาไปอยู่ที่ไหน ก็เริ่มสงสัย นี่บรรดาคนทั้งหลายเขาลืมคิดว่าที่เขาบอกว่าทุกคนมีเทวดารักษาตัว มีเทวดาประจำตัว มันเป็นอย่างนี้ หรือว่าญาติกาของเราเป็นบิดามารดา เป็นพี่ เป็นน้อง เป็นเพื่อนก็ตาม ถ้าเขายังเป็นเทวดาอยู่ เรามาเกิดเป็นมนุษย์ หรือว่าเขาตายไปแล้วเป็นเทวดา เขาก็นึกถึงเรา ดีไม่ดีเขาก็มาหาเราเป็นปกติ แต่ว่าเราไม่เห็นเขา ก็เลยโมเมโปเปตานังว่าตายแล้วศูนย์ นี่ความจริงเหตุนี้ถ้าเราจะพิจารณาคือปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เป็นของไม่ยากที่เราจะพิสูจน์พระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า คนตายแล้วเป็นเทวดาจริงไหมมาได้จริงไหม เรื่องนี้ถ้าหากว่าจะพิสูจน์กันถ้าหากถามว่าจะทำอย่างไรจะบอกให้คือ ให้ฝึกทิพจักขุญาณกับบุเพนิวาสานุสติญาณคือ2ในวิชา3เพียงทิพจักขุญาณอย่างเดียวเท่านั้นแหละผลที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวมาแล้วว่าจริงหรือไม่จริง เราจะพิสูจน์ได้นี่การพิสูจน์คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่าเอาแต่ความเห็นความรู้สึกอย่างเดียวเอาแต่การอ่านหนังสือ หรือถามชาวบ้านอย่างนี้มันไม่แน่ พระพุทธเจ้ากล่าวว่าอัตตาหิอัตโนนาโถ โกหินาโถปโรสิยาอัตนาหิสุทันเตนะนาถังละพติทุลพัง ซึ่งแปลเป็นใจความว่า ตนแลย่อมเป็นที่พึ่งแห่งตนบุคคลอื่นใดเล่าจะเป็นที่พึ่งได้ถ้าเราฝึกฝนตนของตนดีแล้วไซเราจะได้ที่พึ่งอันบุคคลอื่นได้โดยยาก นี่ก็หมายความว่า เราก็ฝึกอำนาจของทิพจักขุญาณให้เกิดขึ้นเราก็จะเห็นเองเราก็จะรู้เองหมดความสงสัยว่าคนที่ตายไปแล้วเขาสูญหรือไม่สูญเขามาหรือไม่มานี่ขอบรรดาท่านผู้รับฟังทั้งหลาย จงอย่าใช้ปัญญาพิจารณาเฉยๆให้ปฏิบัติตามด้วย แล้วก็อย่าฟังเฉยๆจะมีผลตามนี้อาตมาขอรับรองในฐานะที่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตอนนี้เราพูดถึงพระอินทร์ต่อไป เมื่อพิจารณาดูด้วยอำนาจความเป็นทิพย์ว่านางไปเกิดเป็นนกยางอยู่ในซอกเขาเพื่อนมาเป็นเทวดานางสุชาดาชอบแต่งตัวสวยๆบางทีผ้าชุดหนึ่งก็ราคา 20,000 30,000 ใช้ได้คราวสองคราวก็เลิกกันหรือเกรงว่าใช้มากๆมันจะซ้ำหามาใหม่ๆแต่งให้สวยโชว์กันให้ถนัด แล้วเวลาตายแล้วไปเกิดเป็นสัตว์ เพื่อนเขาไม่แต่งตัวสวยเป็นพิเศษ แต่ทำความดี ทำงานกระจุงกระจิง ผัวสร้างศาลา เมียขุดบ่อน้ำ ผัวสร้างศาลา เมียสร้างสวนดอกไม้และสวนผลไม้ เขาก็ไปเกิดอยู่ร่วมกันได้ เพราะอาศัยบุญร่วมกัน เป็นงานชิ้นเดียวกัน อย่างเช่นวัดวาอารามส่วนสาธารณประโยชน์ที่เราทำกัน เราทำทั้งโบสถ์ วิหาร ศาลาการประเรียน ทำโรงเรียน ทำโรงพยาบาล ทำหนทาง ให้กระแสสว่าง อันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทออกสตางค์กันคนละบาท2บาท มีผลเท่ากัน ไปอยู่ร่วมกันได้ แต่ว่าคนทำใหญ่ก็เป็นหัวหน้า คนทำเล็กก็ไปเป็นพรรคพวกเดียวกัน ไปอยู่ร่วมกัน ก็ไม่เห็นแปลกอะไร ก็ไปสวรรค์ได้เหมือนกัน ถ้าหากว่าทำงานฝังลูกนิมิตนี่ บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทที่ไม่เคยร่วมทำบุญมาก่อนเลย มายกแผ่นทองปิดลูกนิมิตแผ่นเดียว ก็มีอานิสงส์ไปอยู่ร่วมกันได้ การปิดทองลูกนิมิตนี่มีอานิสงส์อย่างหนึ่ง แต่ยังไม่พูด เพราะพูดแล้วเรื่องของท่านจะน้อยเกินไป เอาเป็นว่ามาคุยกันต่อไป ว่าบัดนี้ท่านทราบแล้วว่า เธอเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เวลานี้เธอกำลังอดอยากอยู่ที่ซอกเขา ถ้ากระไรก็ดี ในฐานะที่เคยอยู่ร่วมกัน ความดีของเธอก็มีอยู่ เราจะช่วยสงเคราะห์เธอให้มาเกิดในที่นี้ให้ได้ เมื่อพระองค์ทรงดำริแล้วจึงได้แปลงกายให้นางจำไม่ได้ว่าเป็นใคร ไปสู่สำนักของนาง เมื่อไปถึงแล้วก็ถามว่า นี่เจ้าเที่ยวทำอะไรอยู่ นางนกยางเห็นก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร ก็ถามว่า ท่านน่ะคือใครล่ะ อยู่ๆก็มาถามว่าฉันจะไปไหน แล้วเที่ยวทำอะไร พระอินทร์ก็บอกว่า เราคือมาค้ามานพเคยเป็นสามีของเจ้าในสมัยที่เป็นมนุษย์ นางนกยางฟังแล้วก็สลดใจ คิดขึ้นมาได้ว่า โอ้หนอ ในสมัยที่เราเป็นมนุษย์ เราเคยมีสามีชื่อมาค้ามานพ นึกสงสัยว่าเรามาเกิดเป็นนกยาง ทำไมไม่มาเกิดกับเรา อุตส่าห์เอาอกเอาใจ แต่งตัวสวย สร้างความสุขใจสุขกายในการสัมผัสให้เป็นอย่างดี งานประเภทนี้เราก็ทำเพื่อสามีเหมือนกัน แต่สามีของเราทำไมไม่มาเกิดกับเรา นางจึงถามว่า เวลานี้ท่านเกิดที่ไหนจ๊ะ พระอินทร์ก็บอกว่า เวลานี้ฉันเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสเทวโลก เวลานี้ฉันเป็นราชาปกครองเทวดาทั้งหมดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พระอินทร์จึงถามว่า แล้วเจ้าอยากเห็นเพื่อนอีก3คนของเจ้าไหม คือนางสุธรรมมา สุนันทา สุจิตรา นางนกยางก็ตอบว่า อยากเห็น แต่ไม่รู้ว่าเขาไปเกิดที่ไหน พระอินทร์ถามว่า ไม่รู้หรือ นางตอบว่า ไม่รู้เจ้าค่ะ พระอินทร์ก็บอกว่า คน3คนนี่น่ะ เวลานี้เขาไปเกิดอยู่ที่ฉันเหมือนกัน ไปเกิดอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงสเทวโลกเหมือนกัน เธออยากจะเห็นเขาไหม อยากจะพบไหม นางนกยางก็บอกว่า หม่อมฉันอยากจะพบเจ้าค่ะ แต่ไม่รู้จะไปได้อย่างไร พระอินทร์ก็บอกว่า ถ้าอย่างนั้นละฉันจะนำเธอไปที่นั่น เธอจะไปไหมล่ะ นางก็รับปากว่าจะไป ท่านก็พานางนกยางไปสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์แล้วก็เอานางไปปล่อยไว้ที่ข้างสระโบกขรณีชื่อว่าสุนันทา พระอินทร์ก็ไปบอกกับนางทั้ง3คนว่า เวลานี้อยากจะพบกับสุชาดาเพื่อนของเจ้าไหม หญิงทั้ง3คนก็บอกว่าอยากพบเจ้าค่ะ พระอินทร์จึงได้พานางทั้ง3คนมาพบนางสุชาดา ฝ่ายนางสุชาดาเมื่อไปอยู่บนสระโบกขรณีบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสเทวโลก ความจริงสัตว์ก็มีหัวใจ มองไปมองมาแลดูทุกอย่างมันไม่เหมือนกับเมืองมนุษย์สักนิดหนึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างมันแพรวพราวสวยสดงดงามไปหมด ปรากฏว่าเป็นที่น่ารักเป็นที่น่ารื่นรม มองซ้าย มองขวา มองขวา มองซ้าย ในที่สุดก็หันมาเจอหญิงทั้ง3คน คือนางสุธรรมมา สุนันทา สุจิตรา ที่พระอินทร์พามาพบ มองเห็นทั้ง3คนเขาเกิดเป็นนางฟ้าสวย มีเครื่องประดับแพรวๆ ในฐานะที่ใจของเธอเป็นผู้หญิงก็ชอบสวย ก็เลยคิดในใจว่า แม้เขาได้ดีอย่างนี้ เราทำอย่างไรจึงจะได้ดีอย่างเขาบ้างนะ สถานที่อยู่ก็ผ่องใส สระน้ำก็เป็นประกายคล้ายน้ำทิพย์ จะดูต้นไม้ก็แพรวๆ มันก็มีความสุขจริงๆ เมื่อมองมาดูยอดหญิงทั้ง3คนนี่ก็สวยสดงดงาม มีเครื่องประดับประดาสวยมาก สวยกว่าสมัยที่เราเป็นมนุษย์เสียอีก เมื่อเห็นแล้วก็ดีใจ บรรดามเหสีทั้งสามเมื่อเสด็จมาที่นั่นแล้วเห็นนางสุชาดาเข้า ทั้งนี้ก็เป็นความประสงค์เหมือนกัน คือมีจิตเมตตา อยากจะให้นางสุชาดาได้ดี แม้พระอินทร์ก็มีความประสงค์เช่นเดียวกัน เธอก็กล่าวคำเยาะเย้ยนางสุชาดาว่า แหมเจ้าพระคุณเอ้ยรูปร่างแม่สุชาดานี่สวยจริงๆนะเพราะผลกรรมที่เธอแต่งตัวล่อสามีอยู่ทุกวันทุกวันทำให้สามีมีความสุขจะมองดูจะงอยปากของเธอก็สวยจะดูแข้งเธอก็สวยจะดูเท้าเธอเธอสวยมากมายสวยอะไรอย่างนี้แหมฉันเสียดายจริงๆไม่ได้สร้างบารมีอย่างเธอฉันจะได้สวยเหมือนเธอ นี่เป็นอันว่านางสุชาดาได้ฟังอย่างนี้ก็รู้สึกอับอายและเสียใจ เสียใจเพราะทั้งสามคนนี้มาเยาะเย้ยเราเสียได้ไอเราเป็นนกเขาเป็นนางฟ้าเมื่อนางทั้งสามเยาะเย้ยนางสุชาดาแล้วก็พากันกลับ ตอนนี้พระอินทร์ท่านก็เสด็จมาหานางอีกถามนางสุชาดาว่า เจ้าพบหญิงทั้งสามที่เป็นเพื่อนของเจ้าแล้วหรือยัง นางก็ตอบว่าพบแล้วเจ้าค่ะแต่ทว่ามเหสีของพระองค์ทั้งสามคนนั้นมาถึงหม่อมฉันแล้วก็พากันเยาะเย้ยด้วยประการต่างๆขอพระองค์โปรดนำหม่อมฉันไปสู่ที่ซอกเขาตามเดิมเจ้าค่ะจะมีความสบายกว่า ตอน ยอมตัวตายดีกว่าศีลขาด พระอินทร์ท่านก็ไม่ว่าอย่างไรจึงได้นำเธอมาไว้ที่ซอกเขาตามเดิมแล้วก็ปล่อยไว้แล้วตรัสว่า นี่เจ้าเห็นสมบัติของหญิงทั้งสามคนแล้วหรือยังเพื่อนของเจ้าว่ารูปร่างหน้าตาสวดทรงเครื่องประดับเขาสวยงามขนาดไหนเห็นแล้วหรือยังที่อยู่ของเขาสวยงามขนาดไหนแม้แต่สระน้ำสวยงามขนาดไหนสวนข้างๆสวยงามขนาดไหน นางนกยางก็ตอบว่า เห็นแล้วเจ้าค่ะ พระอินทร์ตรัสถามว่า เจ้าต้องการจะมีความสุขจะมีความสวยงามอย่างเขาไหม นางก็ตอบว่าต้องการเจ้าค่ะ ท่านก็บอกว่าถ้าหากเจ้าต้องการนะเจ้าจะมีสิทธิ์ไปอยู่กับเราหรือว่าเธอจะมีสิทธิ์ไปอยู่กับฉันเธอจงปฏิบัติตามฉันสั่ง เธอก็ถามว่าจะให้หม่อมฉันทำอย่างไรจึงจะมีสิทธิ์มาอยู่ได้ พระอินทร์ก็รับรองว่า มาอยู่แน่เธอถ้าปฏิบัติตามฉันบอกแล้วมาอยู่แน่เพราะว่าหญิงทั้งสามคนนั้นถึงแม้ว่าฉันจะไม่บอกให้เขาทำบุญเขาก็ทำตามแต่เธอสมัยนั้นคิดพลาดไปนิดหนึ่งแต่ฉันจะไม่ตำหนิเพราะเธอมีความปรารถนาดีกับฉันแต่ทว่ากรรมที่ทำมันพลาดจุดไปเวลานี้เรามาเริ่มต้นกันใหม่มันยังไม่สายเกินไป แล้วพระอินทร์ก็บอกว่า ตอนนี้ไปเจ้าจงรักษาโอวาทที่เราให้ไว้ได้ไหมเราจะให้คำแนะนำเจ้าแล้วเจ้าจะปฏิบัติได้ไหม นางก็รับรองว่าปฏิบัติได้เจ้าค่ะ แล้วขอคำยืนยันว่าถ้าปฏิบัติตามนั้นแล้วก็ไปอยู่บนดาวดึงส์ได้นะพระอินทร์ก็ทรงรับรอง ลำดับนั้นพระอินทร์จึงได้ให้เธอสมาทานศีล5ประการ แล้วก็บอกว่าจงรักษาศีลไว้ยิ่งกว่าชีวิต ถ้าเธอรักษาศีลนี้ได้เป็นปกติ เธอตายจากความเป็นนกจะไปเกิดเป็นนางฟ้าอยู่กับฉัน นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ปรากฏนางก็เที่ยวหาปลาที่ตายแล้วกิน ความจริงปลาตายนี่มันหาได้ง่ายที่ไหน นานๆมันจะตายลอยมาที ต่อมาผ่านมาได้สัก 2-3 วัน พระอินทร์ก็ทดลองเธอ ท่านเสด็จไปที่นั่น แล้วแปลงเป็นปลาลอยน้ำมา นางเห็นคิดว่าปลาตาย ปากคาบหวังจะกิน ปลาก็ขยับตัว นางรู้สึกว่าปลาเป็นก็ปล่อย ต่อมาไม่ช้าพระอินทร์ก็ทำแบบนั้นอีก 2-3 คราว เห็นว่าเธอตั้งใจรักษาศีลได้ดี ก็แสดงตนให้ปรากฏว่าเราคือพระอินทร์ หรือมาคะมานพ สามีของเจ้า เจ้ารักษาศีลบริสุทธิ์ได้ดีมาก อย่างนี้มีโอกาสจะไปอยู่กับฉันแน่ ตอน กลับมาเกิดเป็นลูกเศรษฐี สำหรับนางนกยางนั้นหาของกินไม่ถนัด ไอ้ปลาตายมันจะลอยมาเมื่อไหร่ นานๆจะลอยมาสักที ผลที่สุดร่างกายก็ซูบผอมลงไปทุกวันทุกวัน ในที่สุดนางก็ตาย แต่ว่าการตายนางก็ตายด้วยอำนาจที่ทรงศีลอยู่ เมื่อตายแล้วอาศัยที่มีศีลบริสุทธิ์ เธอก็มาเกิดเป็นลูกสาวของนายช่างหม้อในเมืองพาราณสี เพราะผลของศีล5ประการ นายช่างหม้อคนนี้ก็มีความร่ำรวย ไม่ใช่เป็นคนจน ต่อมาเมื่อเวลาที่นางมีอายุได้ประมาณ 15-16 ปี ตามบาลีว่า 15 หยกหยก 16 หย่อนหย่อน คือ 15 เต็ม 16 นิดนิด ในตอนนั้นเธอมีศีลบริสุทธิ์แต่ผู้เดียว คนในเมืองนั้นไม่มีใครรู้จักคำว่าศีล แต่เธอก็ชวนให้ชาวบ้านเขารักษาศีล แต่เขาไม่รู้จัก ถามว่าศีลเป็นอย่างไร เธอก็แนะนำเขาก็ไม่เอา พระอินทร์ก็ทรงมาคำนึงว่า เวลานี้นางไปเกิดที่ไหนหนอ จึงเห็นด้วยอำนาจความเป็นทิพย์ จึงได้ทรงดำริว่า บัดนี้ควรที่เราจะไปที่นั่น จะไปสงเคราะห์เธอ เมื่อทรงดำริอย่างนี้แล้ว ก็ทรงนำแก้ว7ประการ แก้ว7ประการนี้มีค่ามาก มีค่าสูงสุดยิ่งกว่าเพชรนิลจินดา ปรากฏว่ามีสีเหลืองคล้ายกับฟักทอง พระองค์ทรงบรรทุกยานน้อยๆ เกวียนเล็กๆ ขับเข้าไปในเมืองพาราณสี ไอยานหรือเกวียนนี่ทรงเนรมิตขึ้นทั้งนั้น คือนึกขึ้นมาเป็นเกวียน นึกขึ้นมาก็เป็นวัวเป็นควายลาก แล้วเสด็จไปในถนนตามสถานที่ต่างๆทุกย่าน แล้วประกาศว่า ท่านทั้งหลายจงมาเอาฟักทองเหลืองจากเราเถิด ว่ากันอย่างนี้ดีกว่า ว่าเป็นภาษาไทยๆ ฉันว่ามีฟักทองเหลืองมาขายเป็นฟักทองคำ ต้องการจะขาย ใครอยากจะได้ก็มาซื้อจากฉัน บรรดาคนทั้งหลายได้ฟังแล้วก็เอาถั่วเขียวบ้างถั่วเหลืองบ้างถั่วราชมาศบ้างเอามาแลกมาขอแลกฟักทองคำพระอินทร์ก็บอกว่าไอ้ของนี่นะฉันจะไม่ขายหรือแลกเปลี่ยนด้วยอาการของวัตถุฉันต้องการจะแลกเปลี่ยนกับบุคคลผู้มีศีลโดยเฉพาะเป็นผู้หญิงเท่านั้นผู้ชายไม่ได้ผู้หญิงคนไหนรักษาศีลห้าได้เอาฟักนี้ไปได้ฉันมาขอแลกกับศีล ไอ้ของทั้งหลายเหล่านี้ที่บ้านฉันมีเยอะแยะ พุทโธขนาดฟักทองคำฉันยังมีไอ้ถั่วพวกนี้ทำไมฉันจะไม่มี บรรดาชาวเมืองทั้งหลายต่างก็หน้าเยินไปตามๆกันเขาก็เลยถามว่า พ่อคุณไอ้ศีลนี่มันเป็นอย่างไรฉันไม่เคยรู้จัก ศีลนี่มันมีสีเขียวสีขาวสีดำสีแดงหรือสีอะไรเอาฟักสีเหลืองมาแลกศีลฟักมันสีเหลืองแล้วแล้วสีนี่มันสีเขียวสีขาวสีดำหรือสีแดงหรือสีอะไรก็บอกมานี่แกไม่รู้แกนึกว่าศีลเป็นวัตถุหรือศีลมีสีเอาเข้านั่นดีไม่ดีแกไปขอดูศีลพระอินทร์จะยุ่ง พระอินทร์ก็บอกว่าท่านไม่รู้จักศีลหรอกหรือว่าเป็นอย่างไรเมื่อท่านไม่รู้จักศีลเราก็ให้กับท่านไม่ได้เราจะให้กับคนที่รู้จักศีลเท่านั้นคนที่มีศีลประจำอยู่แล้วเราจะให้ บรรดาพลเมืองก็บอกว่า นี่ไงไอ้เรื่องพูดเรื่องศีลเรื่องทานนี่ฉันเห็นมีอยู่คนเดียวพระอินทร์ก็ถามว่าใคร เขาก็บอกว่า ลูกสาวของนายช่างหม้อคนนั้นนายช่างหม้อเขามีลูกสาวอยู่คนหนึ่งรูปร่างหน้าตาสวยดีเธอเที่ยวประกาศว่าเธอรักษาศีลแต่ฉันก็ไม่เคยถามเธอเลยว่าเธอมีศีลเป็นอย่างไร ไม่มีใครขอดูศีลเธอเลยก็เลยสงสัย ในเมืองนี้ก็มีท่านเป็นคนที่สองเท่านั้นที่มาใหม่คนเก่าที่มาก็คือลูกสาวของนายช่างหม้อที่พูดถึงศีลเป็นปกติ อะไรก็ตามถ้าสั่งให้แกทำแกบอกว่าอันนี้ผิดศีลแกไม่ทำถ้าสิ่งใดไม่ผิดศีลแกทำแล้วมีท่านอีกคนมาพูดเรื่องศีลที่เมืองนี้มีสองคนเท่านี้ แล้วเขาก็พูดต่อไปว่า ถ้าหากว่าท่านต้องการจะเอาฟักแลกกับศีลแล้วก็ไปหาลูกสาวนายช่างหม้อก็แล้วกัน พระอินทร์ท่านก็ขับยานพาหนะไป แต่ความจริงท่านรู้ท่านจะขับตรงไปทีเดียวเลยก็ได้เพราะความเป็นทิพย์ของจิตของท่านแต่ท่านทำทีเป็นคนพอไปถึงบ้านของนายช่างหม้อแล้วลูกสาวนายช่างหม้อก็ถามท่านว่า ท่านจงให้ฟักอันนั้นแก่ฉันเถิด ท่านก็ถามว่าเจ้าเป็นใครล่ะ ลูกสาวนายช่างหม้อก็บอกว่า ฉันคือสตรีผู้ไม่ละเมิดศีลไม่ยอมบอกชื่อหรอกแต่บอกว่าฉันน่ะเป็นผู้หญิงที่ไม่ยอมละในศีลฉันมีศีลมาตั้งแต่อยู่ในท้องของแม่คือตั้งแต่ก่อนเกิดแล้วเวลานี้ฉันเกิดมาแล้วฉันไม่ยอมทิ้งศีลเด็ดขาดศีลของฉันมีครบถ้วน ชักสงสัยสิว่าตอนนี้พระอินทร์ขอดูศีลนางบ้างหรือเปล่าไม่ทราบ ช่างเถอะเรื่องนี้ขอผ่านไปอย่าไปยุ่งเลยเดี๋ยวจะพาท่านผู้ฟังเกะกะ พระอินทร์ก็บอกว่า ฟักเหล่านี้ฉันก็นำมาเพื่อจะมาให้เธอนะเองนี่นำมานี่ความจริงไม่ได้นำมาเพื่อใครต้องการจะนำมาให้เธอ แล้วพระอินทร์ก็ทรงขับยานน้อยๆเข้าไปในเรือนของนาง แล้วก็ทำไม่ให้คนอื่นหรือผู้อื่นจะลักเอาได้ บันดาลว่าทรัพย์ทั้งหลายเหล่านี้ที่เราให้นางแล้วใครจะมาลักจะมาขโมยจะมาทำอะไรไม่ได้ทั้งหมด เป็นอันว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นทรัพย์สินของตัว แล้วพระองค์ก็ทรงแสดงตัวให้นางรู้ว่า ฉันน่ะเป็นพระอินทร์เดิมทีเดียวชื่อมาคมานพเคยเป็นสามีของเธอแล้วเธอไปเกิดเป็นนกยางเพราะไม่สร้างบุญไม่สร้างกุศล ฉันแนะนำให้เธอรักษาศีลตลอดเวลาเวลานี้เธอก็มาเกิดที่นี่เธอจงรับเอาทรัพย์นี้ไว้เลี้ยงชีวิตของเธอให้มีความสุขมันมากมายเกินกว่าชีวิตของเธอที่จะใช้หมด แล้วจงรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ต่อไป ถ้าตายจากชาตินี้แล้วเธอจะได้มาอยู่กับฉันบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก เป็นอันว่านางสุชาดาหรือลูกสาวนายช่างหม้อยอมรับด้วยอาการดุษฎี เธอมีทุนอยู่แล้วก็ตั้งใจรักษาศีล เอาละบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท การรักษาศีลจะได้เพียงใดหรือไม่นั้นเวลาหมดเสียแล้วเอาไว้คุยกันวันหน้า วันนี้ก็ต้องลาก่อนสวัสดี เรื่องราวพระสูตรในตอนประวัติของพระอินทร์ในตอนที่3นี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะเรื่องราวก็ได้ดำเนินมาถึงนางสุชาดาซึ่งเป็นภรรยาคนสุดท้ายนะคะของท่านมาคามานพเนี่ยก็ได้มาเกิดเป็นนางนกยางนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยท่านก็ได้มาสงเคราะห์นะคะให้นางรักษาศีลจนกระทั่งได้เกิดมาเป็นลูกสาวของนายช่างหม้อนะคะแล้วก็ท่านก็นำแก้ว7ประการนี้มาให้กับนางนะในรูปแบบของฟักทองนั่นเองค่ะเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นนะคะก็ขอเชิญทุกท่านติดตามกันได้ในตอนต่อไปค่ะ โปรดกดติดตามช่องของ wonderbelle เอาไว้นะคะเพื่อว่าเวลาที่เบลอัพคลิปใหม่ๆท่านจะได้เป็นคนแรกที่รับชมและรับฟังก่อนใครนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว ขอให้ทุกๆท่านมีความสุขทั้งกายและใจ สวัสดีค่ะ